ทำไมต้องเลือกเครื่องซักอบระดับมืออาชีพอย่าง Primus นั่นก็เพราะว่าแบรนด์มีประสบการณ์มากกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ปีในธุรกิจซักอบ รวมไปถึงมีการจัดจำหน่ายไปมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ได้มีการผลิตเครื่องมากกว่า สองหมื่น เครื่อง นอกจากนั้นยังมี partner มากกว่า หกร้อย สาขาทั่วโลก ตัวเครื่องนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีฟังก์ชันการซักทั้งระบบน้ำเย็น น้ำอุ่น น้ำร้อน อีกทั้งยังมีหลากหลายขนาดให้เลือกใช้ตามความต้องการ ตัวเครื่องออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย อเนกประสงค์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นยังรองรับการชำระเงินทั้งแบบหยอดเหรียญ หรือติดตั้ง Duck Pay เพื่อชำระเงินผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ได้ และเครื่องอบผ้า Primus สร้างมาให้สามารถใช้งานได้ยาวนาน และช่วยให้การอบผ้าของคุณแห้งและสะอาด ตัวเครื่องมีประสิทธิภาพสูง เทคโนโลยีการอบแบบหมุนเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพและทำให้ทนทานมากขึ้น โดยที่เครื่องอบของเราไม่สิ้นเปลืองพลังงาน โดยการปรับการไหลเวียนของอากาศและความร้อน ในขณะเดียวกันก็สามารถอบผ้าของคุณได้อย่างรวดเร็ว Primus พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง และปรับปรุงการออกแบบเครื่องที่มีอยู่ให้ดีขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เครื่องอบผ้าใช้งานง่ายและทนทาน และในเมื่อเราทราบข้อดีของเครื่องซักอบ Primus มาขนาดนี้แล้วนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของร้านสะดวกซักนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสอบถามโปรโมชั่นกับทางเราได้ตามช่องทางติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ